ตอนนี้ก็ลื่นมากด้วยนะ เฮ้ย โอ้โห เอ้ย โอ้โห เป็นสาหร่ายเพื่อนดูดิ ขี้ตะไคร่น้ำมันเนี่ย โอ้ ลื่นมากเลย ต้องระวังนะครับผม สวัสดีผมนะ อยู่กับผมเมฆสายเดินป่านะครับผมนะ วันนี้ผมได้กลับมายัง เขาเรียกอะไรนะ เขาอะไร ผมลืมชื่อไปแล้วนะ วันนี้ผมมาสำรวจดูพวกหน่อไม้นะครับผมนะ ว่ามันขึ้นหรือเปล่า ปีนี้ฝนตกมาหลายรอบแล้ว ไม่รู้มันแล้งหรือเปล่านะครับผม ก็นี่เพื่อนฟังนะ เสียงนกกางเขนนะ ไม่ใช่กางเขน นกขุนแผนนะ แต่พวกนี้มันจะอยู่เป็นฝูงนะครับผมนะ เป็นกางเขน เป็นนกขุนแผนนะครับผม สัตว์ป่าคุ้มครองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ส่วนมากมันก็ไม่ค่อยเจอนะผมนะ มีน้อยมากแล้วครับ ไป เดี๋ยวดูว่าปีนี้หน่อไม้จะขึ้นเยอะไหมครับผมนะ ไปดูกัน เพื่อนเนี่ยนะ มันก็ขึ้นนะครับผมนะ แต่มันขึ้นไม่เยอะเห็นปะ เดี๋ยวมาดูนี่ เป็นหน่อไม้ป่านะ นี่หน่อนี้ยาวไปแล้ว สองหน่อ โดนฟันไปหน่อนะ ผมก็จะมาเช็คดูว่าหน่อมันขึ้นเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวนี้ที่บ้านก็รับซื้อนะครับผมนะ โล 10 บาท เฮ้ย เพื่อนมี เฮ้ย เพื่อนมีอยู่เนี่ย ได้อยู่นะ อ๋อ เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ บอกก่อนว่า นี่หน่อนะ สองหน่อ คือปีนี้ไฟไหม้เยอะนะผมนะ ไฟป่ามันไหม้เยอะนะ ผมก็เลย หน่อไม้ก็เลยหมดนะผมนะ เฮ้ย หลายหน่ออยู่นะ ผมนะ ก็ผมก็เลย นะครับ ผมจะพาเพื่อนนะฮะ ไปดูข้างบนนะผมนะ ว่าเราจะเจออะไรหรือเปล่า หรือยังไงนะผม พูดถึงมาดูก็เจอหลายหน่อนะ พูดถึงว่าเจอเยอะอยู่เหมือนกัน ต้มหม้อใหญ่ได้นะ ก็ต้องบอกก่อน มันไม่มีที่กอนะผมนะ มันจะมีเป็นบางกอนะ เพราะว่ามันก็น่าเยอะ รอยคนหาเยอะมากนะผม โอ้ นี่มีหน่อนะ ถ้าอยู่นะ เฮ้ย สองสามหน่อเหมือนกัน เฮ้ย ว่าหลายหน่ออยู่ ไป ลำเลยนะ โห เพื่อน แกงเปอะนะ หน่อกำลังดีนะ กำลังสวยเลย เยอะมากนะนี่ อุ้ย หลายหน่อมาก ขึ้น เริ่มขึ้นแล้วนะผมนะ เริ่มขึ้นแล้วนี่ หน่อไหม กลางหน่อไหม เยอะอยู่นะ เฮ้ย กอนี้เยอะ เฮ้ย กอนี้ก็หลายหน่อนะ นี่วะ หน่อ หน่อ หลายหน่ออยู่ หลายหน่ออยู่ กอนี้ไม่มีนะ วันนี้เก็บคนหาไปแล้วนะ กอนี้มีสองหน่อนะ สองหน่อ สามหน่อ สี่หน่อนะ ครับผม จะพาเดินสำรวจกัน โย โย นะครับ โอ้ นี่แม่ หนึ่งหน่อนะครับผม หน่อ ไซส์กำลังกินเลยนะ เฮ้ย สองหน่อเพื่อน สามหน่อนะ สี่หน่อ อ๋อ ยังมีดินอ่อนอยู่ด้วย เยอะมาก หลายหน่อมากเลยครับผมนะ นี่มีการด้วย อ๋อ นะ เฮ้ย มันเหนื่อยหน่อยนะ โอเคอยู่ โอเคอยู่ ไม่ยาก เฮ้ย เสียงสัตว์ป่าเดินนะ น่าจะเป็นเก้งหากินหน่อไม้ คงจะเป็นเก้ง มันมีรอยหมูป่านะผม ก็ผมดูมันมีเก้งนะ หมูป่า พวกกวางนะผมนะ ต่างๆ ชอบกิน บอกเลยนะ มันชอบมากนะเพื่อนนะ ดูละ นี่เลย นี่ก็เป็นผักนะเพื่อนนะ นี่กินได้นะนี่นะ นี่จิ้มน้ำพริกอร่อยมากนะ เรียกต้นกระทือหรืออะไรสักอย่างนะ ผมก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมเดินสำรวจดูหน่อไม้นะ ว่ามันขึ้นจำนวนเยอะมากแค่ไหน ถ้าเยอะมากนี่ก็ถือว่าคนหาเยอะนะ เนี่ยนะ มันปีแล้วนะ สัตว์ป่ากิน นี่ สองหน่อนะครับผม หน่อเล็กนะ กอมันเล็กก็หน่อเล็กเนี่ย ไป แล้วผมจะพาเพื่อนไปดูข้างหน้านะผม ตอนนี้เดี๋ยวเจอกันครับ ไป นี่นะเพื่อนนะ มีนกร้องเมื่อกี้ หน่อไม้ก็มีนะ ผมเดินสำรวจเมื่อกี้นะ มันก็มีเจอหน่อไม้เลย นี่บางจุดนะ มีนกร้องเพื่อน น่าอยู่บนต้นไม้ครับ มันตัว สองตัวมั้ง เดาไม่ผิดนะ นกพันธุ์นี้สวยนะ มันออกดำม่วงๆ นะผมนะ แต่ไม่รู้ ผมเรียกชื่อไม่ถูกนะ นกอะไร นกมันเยอะมาก ก็นี่ต้นอะไรไม่รู้นะเนี่ย ต้นนี้ก็มะกอกเลย แต่ใบไม่ใช่นะ ใบใหญ่มากเลยนะ ก็เนี่ย จริงๆ นี่เขาเรียกเขาเขียวนะ สันนี่เขาเรียกสันเขาเขียวนะผมนะ ผมก็เลยมันเดินสำรวจนะ ไม่รู้เจอ ผมเจอมะกอกป่าต้นนะ ไม่มีลูกนะผมนะ ฮะ ถ้ามีมะกอกป่าแท้ ต้นไหนนะที่มันใบ เขาลอกเปลือกไปทำเชือกนะผมนะ เขานิยมทำเชือกผูกต่างๆ นะ ดูนะหน่อมันขึ้นไม่ค่อยเยอะนะ ไป ผมพาเพื่อนสำรวจที่อื่นต่อนะครับผม ไปครับ เจอกัน มีเสียงน้ำตกนะ นี่ผมพาสำรวจนะนี่ คือมันไม่ค่อยขึ้นเลยเพื่อนปีนี้ น้อยมาก อุ้ย ขอเข็นนะผม โอ้โห ทางโคตรโหดนะมัน ทางโหดมากมัน วันนี้ขอจับกล้องนิ่งๆ นะ ทุกทีจับกล้องไม่ค่อยนิ่งเลย ทาง โอ้ย ต้นไทรนะ ว้าว ต้นไทร ไทรเล็กนะ ชุ่มชื่นมาก หน่อไม้มันยังไม่ขึ้นเต็มที่นะผมนะ ซึ่งวันนี้ผมก็หักไปต้ม เพื่อเอาไว้ดองกินนะ ช่วงที่หน่อไม้หมดนะผมนะ เป็นดูทางนะ ทุกคนธรรมดานี่คือต้องเซียนจริงนะเพื่อนนะ เป็น มีต้นไม้ดอกสวยนะ ฮะ ต้นไม้น่าจะเป็นต้นอะไรฮะ ต้นกระแบกนะ ดอกสีชมพูนะ สวยนะ สวย ดูดิ ลงมาอย่างนี้เราไม่เจอนี่นะ ไม่เจอ อ้อมเจอหน่อ เนาะ เจอหน่อนะ นี่ ดูจากไป เฮ้ย สองหน่อ เจอสองหน่อนะ นี่มัน นี่เราจะหักไปต้มนะ ต้มกินนะผมนะ สังเกตนะ เราหาหน่อไม้นี้มันเห็นไหม หน่อเล็กมา ผมมาหาไว้กินนะผมนะ ต้มแล้วก็ดองเก็บไว้นะ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะ 4 โมงกว่าแล้ว นี่ ไม้ เรียกไม้อะไรผมเรียกไม่ถูก ที่เป็นพวกมะกอกป่านะ แล้วก็ตอนนี้ผมเรียกชื่อไม่ถูกนะ ไหน ต้นนี้ ไม่มีลูก ต้นนี้ อ๋อ ต้นดอก ดอกต้นกระแบกนะผมนะ ต้องบอกว่าต้นกระแบกเนี่ยคือ ดอกสวยมากนะมันนะ ดอกสีชมพูนะ ตรงนี้อุดมสมบูรณ์กันนะ ซึ่งเมื่อก่อนผมมา ต้องบอกว่ามันรกมากเลยนะ นี่เป็นคนหักหน่อไม้นะ อากาศก็เริ่มมืดแล้วนะครับผม โอ้โห ทางไกลมาก สุดยอด นี่คือน้ำเสาะนะ เป็นห้วยนะครับผม มีน้ำหรือเปล่า กบนะ มีกบร้องนะ ไม่มีน้ำนะ เนี่ย โอ้ ทางเดิน ไหนครับ น่าจะเป็นรอยพวกเก้งเดินนะ เฮ้ย นี่หมูป่าเนี่ย รอยหมูป่ามาคุกนะนี่ นี่ก็จะเป็นต้นไทรนะครับผม หนึ่งแห่งเลย ต้นไทร ครับ โอ้ น้ำใสมาก น้ำออกสีหนึ่ง เฮ้ยเพื่อนเห็นไหม เฮ้ยตรงนี้มีถ้ำด้วยนะเพื่อนนะ ไป เรา จะสำรวจถ้ำกันนะครับผม ผมจะดึงไฟฉายก่อน เฮ้ยถ้ำกว้างมากวะเนี่ย ป่ะ มันก็ไม่รู้นะ เรื่องมีถ้ำเยอะเลย เป็นถ้ำนะ นี่เขากบร้องนะ เฮ้ยโอ้โห นี่ฮะจนเด็ด นี่ฮะโอ้โห ดีนะเพื่อนนะตัวมันไม่อยู่แล้วนะ โอ้โหนี่รัง โอ้โห สุดยอดเมื่อสองรังดิ ติดกันเลยนะดูนี่นี่ นี่เห็นปะ หนึ่งรังสองรังเนี่ย ถ้าตัวอยู่เรียบร้อยเพื่อน ตัวอยู่เรียบร้อยครับโดน แจ็คพอตเลยนะครับผม ถึงถ้ำกว้างมากมันเห็นไหม เฮ้ยมันน้ำลงมาจากถ้ำนะ เฮ้ยบรรยากาศดีมากเนี่ย ตรงนี้ก็บอกเลยเป็นบรรยากาศดีหนึ่งที่นะ นี่ฮะต้นไทร นี่ก็ต้นไทรนะ เป็นอุโมงค์ใหญ่ ทำเยอะมาก เฮ้ยตรงนี้น้ำไหลนี่นะมันนะใช่ปะ ไม่เข้าใจว่าน้ำมาจากไหนนะ ตอนนี้ก็ลื่นมากด้วยนะ เฮ้ยโอ้โห เอ้ย โอ้โห เป็นสาลายเพื่อนดิ คิดจะไข่น้ำมันเนี่ย โอ้ลื่นมากเลยต้องระวังนะ ไปดูข้างบนนะมันเนี่ย ยังมีน้ำตกหรือเปล่านะ โอ้ เดินต้องระวังนะ ลื่นจริงนะ โอ้โหลื่น หงายท้องนะผมนะ มา นี่ สายใหญ่อะ ไหน โอ้ยนี่ ที่แบบ ไปมันจะขึ้นข้างบนแล้วนะ ไปข้างบน โอ้ย โอ้ยกระเป๋าข้างล่าง นี่มันนะ แต่ผมไม่ขึ้นข้างบนละ ก็ โอ้ยหงายท้องไปทีนะ รอบๆเนาะ ตกนี่เลย ต้องบอกว่านะหน้าแล้งไม่มีน้ำนะครับผมนะที่นี้ เดี๋ยวมีเฉพาะหน้าฝนนะ เยอะมาก กันมาก เมื่อผมดูเหมือนถนนนะ ไม่แน่ใจ ผมขอลองสำรวจกัน เจอนี่ละนกเอ นกขุนแผนนะผม ตรงนี้แต่นกขุนแผนร้องนะ ดูเหมือนจะเป็นทางไม้ ทางตัดไม้เก่านะ ซึ่งเมื่อก่อนผมเคยมานะนานแล้ว ผมจำไม่ได้นะ เปลี่ยนไปทางรถเก่าหรือเปล่า เฮ้ย ร้อนมาก ไปไปไป ขุนแผนนะ อ๋อใช่ป่ะเนี่ย เป็นทางรถเก่านะ ใช่เลย ทางรถ นกนะ นกเยอะมาก นกอะไรไม่รู้อะ ไม่รู้นะว่านกกินอะไรนะ นกตัวที่ต้นไม้ ซึ่งเป็นทางรถเก่านะ รออะไรไม่รู้ เริ่มต้นสายขึ้น ไป ไปเพื่อน เดินทางกลับไปที่กระเป๋านะ ก็เลยเดินทางกลับนะครับผม ไปเจอที่กระเป๋าเลยครับ นี่ก็จะเป็นต้นไม้อะไรนะไม่รู้จัก นี่ชื่อไม่ถูกนะนี่ ไป ต้นไม้เยอะมากเลย ผมเรียกชื่อไม่ถูกนะไม่รู้ต้นอะไร มันเยอะมาก นี่ มา ต้นอะไรไม่รู้นะ นี่ ผมก็ไม่แน่ใจว่ากินได้หรือเปล่านะ ขึ้นเยอะมากนะ ไป นะครับผมนะ เจอที่ไปครับ ครับผมนะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะ ก็คันมากเลยมัน ก็เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ผมนะ เพื่อผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเลยนะครับผม เดินป่ามืดเลยนะ เดินดำหมดเลยนะ จริงผมก็ดำเลยนะ ผมไม่ใช่คนขาวนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ผมนะ เพื่อที่มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมไปมีเสียงเหมือนกับเป็นเหมือนเก้งโดดนะ เหมือนเก้งในหมูป่านี่แหละ วิ่งอยู่นะ แต่ผมไม่ได้ถ่าย ถ่ายไม่ทันนะผมนะ ก็เจอใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เราไปก่อนครับผม เจอใหม่ปีหน้าครับ บาย